The Winner is presented by True Move H 4G LTE และ 3G ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP ไทยประกันชีวิต น้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีน การแข่งขันในรอบที่ 2 ผ่านไปแล้วครึ่งทาง และการแข่งขันคู่ต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้น ทีมทูโทนกับคุณว่านรพีพันธ์
หลังจากใช้หนี้ก็ หนูจะเอาตังค์ให้พ่อกับแม่อยากให้เขาเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากหนูคนเดียวเลยอะแล้วหนูไม่อยากให้เขาต้องมารับภาระที่เกิดขึ้นเพราะว่า หนูทำอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบอยากจะให้เขาคืนบ้าง <laughs> ก็ให้เขาให้พ่อให้แม่ก่อนค่ะ
หนูว่าเราเป็นพี่น้องกันแล้วมันดูมีพลังนะเวลาที่เราแบบไปแข่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนส่วนมากที่เขามาแข่งเขาก็จะเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่คือเราเป็นพี่น้องกันอะเราซ้อมด้วยกันได้ตลอดเวลาคือไปโรงเรียนเปิดเพลงเราก็ซ้อมได้อยู่ที่ไหนเราก็ซ้อมได้หมดเพราะว่าเราอยู่บ้านเดียวกันตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าให้พวกคุณเตรียมพร้อมเลยครับเพราะว่าพวกเราไม่ยอมแพ้แน่ครับไม่อ่อนข้อให้แน่ครับ
ว่านรพีพันธ์และทูโทน ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มต้นที่คุณว่าน คิดถึงทุ่งลุยลายเชิญครับ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดกายบ่ได้มาจากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อาลัย อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่อาจไม่อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่อาจคือทอดเด็กกองฟางคือทอดตอนนางนอนร้องเพลง ไอ้ซุปไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบางเขาบอกว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเมื่อคนลวงคนเมืองหลวงไล่ใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจ เมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลานไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมั่น ไม่มีชายใด จะฟังใจยึดมันคือทอดเดซานคือทอดดอกจานทุ่งลุยลาย
เอาละครับนั่นคือการแสดงในชุดที่ 1 มาถึงการแสดงชุดที่ 2 กันบ้างทูโทนพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
Season Change เชิญครับ
อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจ มันอย่างนี้
ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส
แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บทนทุกข์ ดังพายุที่โหมเข้าใส่
บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู
อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
คณะกรรมการครับ 101 โหวตบน W ถึงเวลาของคุณแล้วนะครับ เลือกว่าคุณชอบใครมากกว่ากัน เชิญโหวตครับ 101 คนบน W ได้ทำการเลือกคนที่เขาชอบมากที่สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอดูคะแนนครับ 79 ต่อ 22 79 ต่อ 22 เรายังไม่รู้นะครับว่าคะแนนไหนเป็นของใคร ผมขอดูเงินครับ เงินสด 100,000 บาทจากไทยประกันชีวิต ข้อเสนอนี้ก็คือ ขอให้คุณออกจากการแข่งขันนี้ไปทันที ทูโทนครับ คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ
เอาละครับคำถามเดียวกันเลยครับ คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
ชนะค่ะ เพราะว่าว่านมีความสุขแล้วก็คนดูมีความสุขค่ะเมื่อกี้ว่าชนะ
เอาละครับเรายังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมจะนับถอยหลังจาก3นะครับสิ้นสุดการนับเมื่อไหร่ถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงินก้อนนี้ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ3 2คุณว่านรับข้อเสนอของเรานะครับกับเงิน 100,000 บาทจาก The Winner Is ครับ ถือว่าอะไรครับคุณว่านครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณ ถูกหรือผิด และผลการโหวตจาก101บน W ก็คือ ชูโทน นี่ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องคุณไม่ต้องกลับบ้านมือเปล่าคุณได้ 100,000 บาทจาก The Winner Is นะครับทุกคนครับอีกสักครั้งหนึ่งครับ
การแข่งขันในรอบที่ 2 จบลง และผู้ที่ได้เข้าชิงตำแหน่ง The Winner Is ประจำสัปดาห์ในรอบสุดท้าย คือ 2 ทีมที่ชนะคู่แข่งอย่างขาดลอยตลอดการแข่งขัน ใครจะได้เป็น The Winner Is ประจำสัปดาห์ ผู้มีสิทธิ์เข้าไปชิงเงินสด 10 ล้านบาท